สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny ดองเราก็จะมาทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมถุน โดยจะเป็นรอบคำทำนายช่วงเดือนสิงหาคม 2563 นะครับ แต่เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป และตอนนี้เราเลือกไพ่กันครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย เจ้าชะตาชาวเมถุนในเดือนนี้ดูคุณจะมีความเด็ดขาดในชีวิตสูงมากเลยนะเริ่มหันมาจริงจังมองถึงความเป็นไปได้แล้วก็ความเป็นจริงมากขึ้นนะ โดยที่เมื่อก่อนอ่ะคุณอาจจะเคยทุ่มเทเดินหน้าลุยกับบางสิ่งบางอย่างมาแบบไม่เคยสนใจอะไรสักเท่าไหร่อ่ะแต่ตอนนี้เหมือนคุณจะเริ่มเบรกตัวเองอ่ะแล้วก็หยุดดูถึงแนวโน้มผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นจากการกระทำของคุณนะ บางทีอ่ะคุณอาจจะเริ่มฉุกคิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาไม่ใช่ว่าลุยทำไปก่อนเหมือนอย่างที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผลลัพธ์ต่างๆอ่ะมันอาจจะออกมาไม่ได้อย่างที่คุณคิดสักเท่าไหร่นะคุณจึงเริ่มอยากที่จะหยุดแล้วก็เดินออกไปสู่หนทางช่องทางใหม่ๆอ่ะที่คุณเห็นถึงแนวโน้มว่ามันจะเป็นจริงแล้วก็สร้างผลดีให้กับคุณมากกว่าตรงนี้อ่ะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ได้พยายามทำแล้วก็ช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆกับผู้อื่นมาตลอดนะด้วยความหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาอย่างเท่าเทียมอ่ะ แต่แล้วมันก็เป็นความรู้สึกหนักเหนื่อยใจเป็นภาระที่คุณต้องเหนื่อยกับมันไปอย่างไม่ค่อยคุ้มค่าแล้วก็ให้ผลลัพธ์อย่างที่คุณคาดหวังสักเท่าไหร่อ่ะ คุณเห็นว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดที่ฟุ้งเพ้อฝันไม่สามารถจับต้องให้มันเป็นจริงได้อะแต่ว่าคุณก็ยังไม่หยุดคิดยังไม่หยุดฝันในเป้าหมายที่แท้จริงของคุณนะ เนี่ยคุณจึงเริ่มหันกลับมาทำในสิ่งที่คุณสามารถควบคุมและจัดการแล้วก็ทำกับมันได้ดีมากกว่า โดยมองที่ผลลัพธ์ผลประโยชน์ผลตอบแทนที่คุณจะได้รับมันจริงๆด้วยอ่ะ มันเป็นจังหวะของการที่เริ่มหันมาใส่ใจกับความสำคัญของตัวเองนะเพราะว่าคุณทำให้คนอื่นมาเยอะแล้วอ่ะ โดยที่คนอื่นอ่ะเขาก็จะมองแต่ตัวเองไม่มอบอะไรดีๆให้กับคุณเช่นกันนะในสังคมของคุณอ่ะ เนี่ยคุณเริ่มอยากจะหยุดพักมีความเหน็ดเหนื่อยจากการทุ่มเทในบางสิ่งแล้วคุณก็ไม่ได้อะไรกลับมานะแล้วคุณก็จะเริ่มหันไปทำสิ่งดีๆที่มันมอบอะไรดีๆกลับมาอย่างมีความยุติธรรมเท่าเทียมสมกับความพยายามของคุณนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ย ใบแรกเป็นไพ่สองไม้เท้านะตรงนี้คุณจะเริ่มมองหาหนทางช่องทางใหม่ๆทางการงานอ่ะแล้วคุณก็อยากจะเดินหน้าไปสู่สิ่งนั้นน่ะเป็นเพราะว่าไพ่เด็กดาบคุณเริ่มเห็นถึงสัญญาณบางอย่างที่มันไม่ค่อยดีกับการงานที่คุณทำตรงนี้นะ เนี่ยไพ่เดอะมูนนะคุณเริ่มไม่เห็นว่ามันจะมีหนทางมีอนาคตที่ดีไม่รู้ว่าจะไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการและมุ่งหวังยังไงอ่ะ มันเริ่มมีอะไรที่มันรู้สึกขุ่นข้องหมองใจกับความรู้สึกของคุณนะ แล้วก็เป็นไพ่พระมันเป็นเรื่องของกฎระเบียบจารีตประเพณีบางอย่างในที่ทำงานนะที่เข้ามาปกครองครอบงำกับตัวคุณนะมาบีบบังคับให้คุณไม่สามารถเดินหน้าทำอะไรอย่างที่คุณต้องการได้ แล้วมันก็ทำให้คุณเครียดรู้สึกไม่มีความสุขด้วยในการทำงานนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้างนะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณนะแสดงออกในสิ่งที่คุณคิดแล้วก็เชื่อแบบนั้นจริงๆในด้านการงานนะ คุณคิดแล้วก็มุ่งหวังถึงอะไรอยู่อ่ะ เนี่ยก็ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็มีความแน่วแน่มั่นคงกับใจของคุณไว้ก่อนนะ หากคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคมันไม่ดีเนี่ยคุณก็ไม่ควรจะไปพยายามแก้ไขดิ้นรนต่อสู้ตรงจุดนั้นนะ แต่เนี่ยมันก็เป็นคำแนะนำที่ดูค่อนข้างแรงนะถ้าหากว่าคุณเห็นหนทางช่องทางที่มันจะดีขึ้นแล้วก็เดินหน้าไปสู่สิ่งนั้นน่ะก็ขอให้คุณลุยกับมันได้เลยแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูความเป็นจริงแล้วก็ความเหมาะสมให้ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ทางด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ย ผมดูจากหน้าไพ่ก็ต้องขออ่านไปตามหน้าไพ่นะคือมันเหมือนกับเป็นการมาเตือนนะว่าคุณอาจจะทำอะไรที่มันตามใจตัวเองมากเกินไปแล้วก็จะเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ไม่ดีได้อะ พอเริ่มต้นมาเป็นไพ่10ถ้วยนะ มันจะเป็นเรื่องของความมั่นคงสมบูรณ์ในสภาพความเป็นอยู่ทางการเงินของคุณเนี่ยสิ่งเดิมๆที่เคยมีมาที่คุณรู้สึกว่ามันดีเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะ เนี่ยเพราะว่าเกิดจากการที่คุณอ่ะมีการเดินหน้าทำอะไรตามใจตัวเองมากเกินไปอ่ะ เหมือนคุณอาจจะเริ่มหลอกแหละแล้วก็ไม่ให้ความใส่ใจหรือมีวินัยทางการเงิน ไม่มีความ เหมือนกับคุณจะเริ่มหลอดแหละแล้วก็ไม่มีวินัยทางการเงินนะอาจจะใช้จ่ายเกินตัวทำใจตัวเองมากเกินไป แล้วไพ่เดวิลนะมันจะเริ่มมีบ่วงพันธะผูกพันทางด้านการเงินเกิดขึ้นมา ซึ่งคุณก็ต้องระวังเรื่องการไปกู้หนี้ยืมสินการไปทำธุรกรรมอะไรทางการเงินนะแล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาผูกพันกับตัวคุณในระยะยาวได้นะ แต่ถ้าหากว่าคุณดูแล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วคุณก็จัดการควบคุมกับมันได้ดีอ่ะก็ขอให้คุณเดินหน้าทางกับมันไปตามความต้องการความเหมาะสมของคุณนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงความอ่อนแอความรู้สึกอ่อนไหวในใจนะเป็นการให้คุณอ่ะทำใจยอมรับกับขีดจำกัดบางอย่างทางการเงินของคุณเองอ่ะ ผมคิดว่ามันเป็นการให้คุณมาทบทวนสักนิดหนึ่งนะก่อนที่จะใช้จ่ายอะไรทางการเงินหรือว่าทำอะไรที่มันตามใจตัวเองมากเกินไปอ่ะคุณต้องดูให้ดีว่าคุณสามารถรับผิดชอบแล้วก็จัดการกับผลที่มันจะตามมาได้สักเท่าไหร่อ่ะคุณต้องดูขีดจำกัดของตัวเองให้ดีนะ ยังไงก็ขอให้เดือนนี้คุณไม่ประมาทในการเดินหน้าดำเนินการทางการเงินใดๆนะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดที่มีคนคุยคบหาดูใจกันบ้างนะแต่ว่าสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ หน้าไพ่คนโสดที่มีคนคุยอ่ะมันมีแนวโน้มว่าคุณจะเจอกับปัญหาบางอย่างที่จะมาเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะแล้วคุณก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงหลีกหนีกับมันได้อ่ะ ไพ่แปดดาบอ่ะ คุณอยู่ในจุดที่เหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าดำเนินการทำอะไรกับมันได้เลยกับสิ่งที่เข้ามา คุณต้องทนอยู่กับมันตรงนี้ไปก่อนนะ เนี่ยไพ่ Wheel of Fortune อ่ะมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากจุดเดิมๆอะไรที่มันเคยดีอยู่อ่ะเนี่ยมันมีแนวโน้มของการที่จะต้องหันหน้ามาห้ำหั่นมองสิ่งลบๆแย่ๆเข้าหากันน่ะเริ่มมีความจริงจังมองอะไรที่มันเด็ดขาดกันมากขึ้นน่ะอะไรดีๆที่เคยมีความรักกันมาเนี่ยที่เคยยอมความกันได้อ่ะ เหมือนจะเริ่มไม่ค่อยยอมกันตรงจุดนี้แล้วนะ เนี่ยแล้วมันเป็นการที่คุณกับคู่ของคุณน่ะช่วงนี้จะมีอารมณ์ที่รุนแรงและเด็ดขาดอ่ะ ต้องระวังเรื่องการมามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันสักนิดนึงนะ หรือแง่นึงอาจจะเป็นช่วงที่ พวกคุณอ่ะเริ่มหันมาดูแลใส่ใจในเรื่องความรักที่มันจริงจังมากขึ้นอ่ะ เนี่ยมันเริ่มมีการทบทวนแล้วอ่ะว่าความรักครั้งนี้มันต้องเป็นยังไงอ่ะเหมือนเมื่อก่อนคุณอาจจะคบกันเรื่อยๆชิวๆมีความสุขกันซะเป็นส่วนใหญ่อ่ะแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้วนะทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณอ่ะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะครับคือเรื่องราวอาจจะสับกันก็ได้นะไอ้เรื่องของการที่มีอะไรที่ต้องไปเริ่มต้นเดินหน้าทำงานตรงจุดนี้ มันจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาให้ต้องไปมองแล้วก็ทำกับมันนะ เนี่ยไพ่สามไม้เท้าก็เหมือนกับเป็นการวางแผนรอจังหวะรอสิ่งดีๆให้มันเข้ามาพวกคุณเนี่ยก็มีแผนการเฝ้ารอตรงจุดนั้นกันอยู่นะเนี่ยมีคนใดคนหนึ่งอ่ะเฝ้ารอจังหวะวางแผนที่จะไปทำในสิ่งนั้นอยู่อ่ะ แล้วก็ไม่เคยบอกกล่าวกันมาก่อนนะพอถึงเวลาก็เหมือนกับพูดออกมาเลยโดยที่อีกคนนึงไม่ทันตั้งตัวมันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่สามารถวางแผนรับมือกันมาก่อนไงแล้วก็ต้องยอมต้องจำใจให้มันเป็นอย่างนั้นไปอ่ะเพราะว่าดูเหมือนจะมีความเด็ดขาดชัดเจนในการตัดสินใจที่จะเดินหน้าในจุดนี้แล้วอ่ะเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้นะก็เลยต้องรอดูรอสถานการณ์ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไประหว่างคุณกับเขาอ่ะทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็มาแนะนำแบบแรงๆอีกแล้วนะหากว่าคุณเนี่ยเป็นฝ่ายที่ต้องเดินหน้าไปทำอะไรแล้วคุณก็มีความมุ่งหวังถึงสิ่งดีๆในชีวิตจริงๆอ่ะ ก็ขอให้คุณมั่นใจกับมันแล้วก็ทำกับสิ่งนี้ไปนะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในจุดที่ต้องเฝ้ารออยู่ตรงนี้แล้วคุณก็ไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่ะไพ่ก็บอกให้คุณอ่ะดูความรู้สึกความต้องการของคุณจริงๆนะว่าคุณโอเคกับความรักแบบนี้หรือเปล่า หากว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับใจคุณอ่ะ คุณทบทวนดูแล้วคุณพบว่ามันควรจะมีสิ่งที่ดีกว่าคุณก็ควรจะเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆดีๆที่มันมีความ balance กับชีวิตของคุณนะ แต่ถ้าหากว่าคุณก็รักเขาแล้วก็สามารถยอมกับเขาได้อะก็ขอให้เชื่อตรงจุดนั้นไปนะครับ เนี่ยสำรวจใจตัวเองสักนิดหนึ่งนะแล้วก็ทำอย่างที่ใจตัวเองต้องการไปนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยมันก็มาแนวทางของการที่อยากจะล้มเลิกกับอะไรเก่าๆอีกแล้วนะ หากว่าเมื่อก่อนนะคุณเคยชอบสนใจกับใครบางคนมาคุณก็เฝ้ามองเฝ้าดูกับตัวเขาแต่ว่าเหมือนกับคุณจะเริ่มไม่อยากที่จะเดินหน้าไปกับความรักของคนคนนี้แล้วอ่ะ เนี่ยคุณอยากจะถอยหนีออกมาแล้วก็ไปหาหนทางช่องทางใหม่ๆที่มันรู้สึกว่าดีกว่านี้นะ แล้วไพ่ Magician น่ะผมรู้สึกว่าการที่คุณจะถอยออกมาเพราะคุณเห็นถึงความที่เขาเป็นคนที่คารมดีมีความเจ้าชู้พูดจาเก่งทำอะไรเก่งอ่ะแต่เนี้ยมันกลับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยอมแพ้ออกมานะ เนี่ยเพราะว่าถึงคุณจะชอบเขาเขาดูดีมีเสน่ห์สักแค่ไหนอ่ะแต่มันก็เป็นความรักที่แฝงไปด้วยความรู้สึกเศร้าเสียใจมีอะไรที่ต้องทุกข์ใจกับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะอ่ะแต่ทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้นะหากว่าคุณเป็นฝ่ายที่ ดูดีมีเสน่ห์แล้วก็มีความ friendly กับคนอื่นมากเกินไปอ่ะก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าคนที่เขาเคยหมายตามองคุณอยู่อ่ะเขาก็เริ่มที่จะยอมแพ้แล้วก็เดินถอยจากคุณมาเช่นกันนะเนี่ย ทีนี้เรามาดู oracle กันว่าไพ่จะพูดถึงจุดนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เขาก็บอกว่าไอ้หนทางทางออกทางความรักที่ดีอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณอ่ะมีความทุ่มเทใส่ใจแล้วก็ครุ่นคิดกับมันมากเพียงพอนะ หรือแม้แต่การที่คุณอ่ะเฝ้ามองถวิลหาถึงสิ่งดีๆคำตอบดีๆทางความรักที่คุณต้องการอ่ะ คุณต้องคิดมุ่งหวังถึงมันบ่อยๆอ่ะ แล้วมันจะเป็นตัวที่หนุนนำช่วยชักนำพาสิ่งดีๆทางความรักที่คุณต้องการอ่ะเข้ามาสู่ตัวคุณได้นะครับ ประมาณว่าใจเราคิดยังไงอ่ะมันก็จะมีพลังงานที่จะดึงดูดให้ตัวเราหรือว่าสิ่งดีๆที่เราต้องการอ่ะมาพบเจอกันได้นะ โอเคทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนมีคู่กันบ้าง หน้าไพ่คนมีคู่เนี่ย ผมเห็นแล้วก็รู้สึกเหนื่อยใจเหมือนกันนะครับเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงชอบเปิดไพ่มาแล้วมันรู้สึกมีแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดีอ่ะผมก็อยากให้เจ้าชะตาทุกคนเนี่ยรู้สึกมีความสุขสมหวังกับอะไรดีๆในชีวิตบ้างนะแต่หน้าไพ่มันออกแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ เนี่ยไพ่เจ็ดไม้เท้าอ่ะดูเหมือนว่าคุณจะต้องพบกับการเผชิญหน้าการที่ต้องรับรู้หรือเจอกับเหตุการณ์บางอย่างทางความรักที่มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แล้วเป็นไพ่เดอะมูนอะเหมือนกับว่ามันจะเริ่มมีความคิดที่ขุ่นข้องหมองใจซึ่งกันและกันอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลกันในความรักในช่วงนี้นะ แล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้าอ่ะมันก็มีแนวโน้มของความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันระหว่างคุณกับคู่อ่ะ แล้วก็ไพ่ห้าดาบ ตรงนี้อาจจะเริ่มมีการคิดพิจารณาในเรื่องราวต่างๆทางความรักนะอาจจะมีการหยุดพักในเรื่องราวต่างๆเริ่มหลีกหนีออกจากกันนะเป็นการสงบศึก ลดการเผชิญหน้ากันประมาณนี้ครับซึ่งเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้นะเพราะว่าในเดือนนี้มันจะมีแนวโน้มของการเผชิญหน้าทะเลาะเบาะแว้งอ่ะควรจะหลีกหนียอมแพ้กันซะดีกว่านะดีกว่าที่จะไปพยายามเอาชนะกันนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะให้ทางออกในเรื่องราวต่างๆตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณเดินหน้าต่อไปนะ หากมองย้อนกลับมาตรงที่ว่าคุณจะเริ่มมีการถอยหนียอมแพ้ออกจากกันนะ ตรงนี้ก็ต้องดูว่าคุณนะเลือกที่จะถอยออกมาเพื่อที่จะลดการเผชิญหน้าลดปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ายังหวังให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งอะหากคุณคิดมุ่งหวังตรงจุดนี้อะมันก็ถือว่ามีแนวโน้มดีๆนะครับว่าอนาคตมันจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้อะก็ขอให้คุณลุยแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณคิดตรงนี้ไปได้เลยอะ แต่หากว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ๆจริงๆระหว่างคุณกับคู่อะอยากที่จะจบยุติในเรื่องราวแย่ๆตรงนี้ระหว่างคุณกับคู่อะไพ่ก็บอกให้คุณอะมั่นใจในจุดที่คุณต้องการในสิ่งนั้นนะแล้วก็ทำเดินหน้าไปสู่สิ่งที่คุณต้องการอะ ยังไงเนี่ยก็ควรจะเชื่อตัวเองเลิกทำในสิ่งที่ดีกับตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ขอให้คุณพบเจอกับหนทางทางออกที่ดี มีความสุขกันในเดือนนี้ได้นะ โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ